โย่ Hi ก็กล่าวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับผม เริ่มเกมมาผมก็จะทำการขายมิลิเตานะครับ ใช่ต้องจากลาเอาวิวไปให้ฟันไดก็ ดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็มาเริ่มกันเลยก็วันนี้จะมาให้ดูตลาดนะครับ ว่ามันดีขนาดไหนก็สับกันตี้ครับแป๊บ โอเค มีอยู่ทีมไหนไหม ก็วันนี้มารีวิวกับตลาดนะครับ เพราะว่าตอนนี้คึกคักเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับการซื้อขายนักเตะนะครับ เพราะว่า GM นะครับได้ทำการลดราคานักเตะนะครับผม มาเยอะมากนะครับ จากตัวแบบ10กว่าล้านอย่างเงี้ย อย่างเดี๋ยว อย่างมูไอคอนช่วงบอลโลกนะครับ18ล้านใช่ไหมราคาตัน ตอนนี้ก็ โดอ้วน7ล้านมั้ง ส่วนตัวอื่นก็ จะพามาดูตลาดนะครับ ก็จะขอจัดนักเตะนะครับ แต่ตอนนี้ ดูสิ มีใครน่าสนใจ คาฟู20ล้านเองเหรอวะ มีเตา8ล้านพวก109นี่8ล้าน อันนี้มิลิเตา ที่เราจะขายนะครับ ดูให้ดูนักเตะ ถูกมาก ยูซี23อ่ะ คิดดูโค9ล้านอะไรเงี้ย ดูเตโอ5ล้าน ดูกอดิโอ โอ้โห คนรอซื้อ 22 ไป ซื้อไป นะครับ สักครู่ก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าประมาณคิวที่ 20 เองนะครับ ตอนแรกมันเยอะไง 99 บวกคนก็ใช้บ้าง ซื้อเก็บบ้าง ทำทีมให้สวยบ้าง อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวรอให้ได้กอดิโอนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้กอดิโอมาในราคา 518 5,180,000 โอเค ตอนนี้ขาย <laughs> อันนี้น่าจะขายไม่ออกนะครับ ตอนแรกที่ราคามันบั๊กอ่ะ พันล้าน นักเตะราคาพันล้าน โอเค ก็เปลี่ยนนะครับ กอเตะออกใส่กอดิโอ เพราะว่าสเต็กดีกว่า ครับผม สำหรับ 108 นี่กอดิโอฟันได เป็นไง ทีมสวยขึ้นเยอะ สวยไหม สวยแหละ เลิศ แล้วดูดิ <laughs> เอายืนแดงขอฝึกหน่อยแล้วกัน โอ้ ขอดูที่โอนเวลกัน ก็ไปหานักเตะเพิ่มก่อน ต่อไปเอาใครดีวะ เราขาดกลางนะครับ กลางที่ เล่นแทนคาซิเมโร่ เพราะมันเป็น CM ไง ตอนนี้ผมใช้ CDM นะครับ อยากได้สวยๆสักคน มีก็โมดิตเนี่ย 8 ล้าน แต่ผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะ ตำนานดูอย่างชวาสไตเกอร์5 ล้านนะครับ เวอรอน3 ล้านอะไรเงี้ย อยากได้ก็ซีดอฟ โอเค แฟนลิเวอร์พูล แล้ววันนี้กักโปมันแดงว่ะ กักโปแม่งแดง ขอจัดสักตัวแล้วกันนะครับ ซื้อไป4 ล้านกักโปขอซื้อกักโปหน่อยแล้วกันนะครับ ก็แฟนลิเวอร์พูลก็ขอจัดหน่อยโอเคนี่ตลาดนะครับ ที่ ใครจะออกวะ เฮ้ย ชี้ วันเดอร์ซา ออก4 ตัวรวด เดี๋ยวนะผมขายไปเมื่อ ผมเพิ่งขายไปเองนะ คิวอะไรวะคิวแบบเยอะอยู่นะไม่ใช่แบบ คิวแรกๆเลยอะ ประมาณคิวที่40ใช่ คิวที่40แล้วนี่อีก3ตัวที่ผมขายนะครับ สาคันจี้แล้วก็คาซิมิโร่ก็ยัง ก็โอเคผมประกอบการมา ได้มา6 ล้านนะครับ6 ล้าน ผมรวยสโกนาเต้แดง โกนาเต้แดงผมซื้อมา ไม่กี่บาทมั้ง2.9 ล้านนะครับตอนนี้ขึ้นมา35ใช่ไหมวะ ไม่รู้ ท่านผู้ชมบอกกูก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นี่จะเป็นฟูลลิเวอร์พูลนะครับ โอนเวลสิ ไม่มีเวล นะครับไม่มีเวล นี่ก็จะเป็นทีมปัจจุบันของผมนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้ แหละ ยอสโกกอร์ดิโอมาแทนเอเดมิลิเตานะครับ ตลาดที่ผมไปดูไป ก็มีเจอหลาดนะครับ มาด้านขวา ส่วนคาเซมิโร่นะครับขายอยู่แต่ยังขายไม่ออกนะครับ ก็ตอนนี้นะมันรีทุกชั่วโมงเลยนะ ก่อน619ผมก็เพิ่ง ขายซ้ำไปเมื่อกี้นะครับนี่อาคารจีกดพิษเมื่อวานซื้อไป2ตัว นะครับจะกดขายไปก็ซื้อนี่ขายไม่ออก ก็รีวิวนักเตะ108ก็จะถูกมากนะครับ108นี่ครับราคาก็จะตันประมาณนี้124 125เนี่ย พวก108พวกนี้นะครับ ดูเบเกอร์ซาร่าแดงเลย วิชา10ใครอยากเล่นลองเลยครับดีแน่นอนนะครับมองได้ สูงนะครับ เตโอก็แดงนะครับจูดแดง โมดิกก็ยังแดงแต่9 ล้าน นะครับ มีด็อกบาร์นะครับนาลองกักโปรเมื่อวานซื้อไปเท่าไหร่วะ ฮาคิมี่ ผมขายไปเท่าไหร่วะตอนนั้น ส่วนนักเตะที่จะแพงก็เมสซี่นะครับ 20M เลยเป้ล่างนี้ นะครับเป้จะมี2ร่าง ร่างนี้จะแพงกว่านะครับ ส่วนพวกนี้ก็ เล่นกิจกรรมเอานะครับ นี่นะครับผมก็ คิดไว้แล้วว่าจะทำทีมตำนานนะครับ ตอนนี้มี 13 ล้านใช่ไหม ผมจะไปซื้อ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน ผมจะไปซื้อ มาแปลเอาที่โอนเวลนะครับ แล้วก็ ขายนักเตะนะครับ จะเปลี่ยนมาใช้ไอคอนแทนนะครับ ดูอย่างแอชลีโคเนี่ย ใช่ไหมวะแอชลีโค9 ล้าน 10 ล้าน ดู กาก้านะครับ 14 15 ล้าน นะครับ ฟิลิปลาม นะครับ 18 คาฟู 20 อย่างเงี้ย ดูสเต็ก 110
Some of the old songs.
น่าลองอยู่นะ เนี่ยพวกคาฟูอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเล่นแร่แปรธาตุสักหน่อยนะครับ ซื้อตัวนู้นขายตัวนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้ที่โอนเวลได้อะไรมา
For old time's sake.
โอน เวลนักเตะนะครับ ออกจากทีมไปนะครับ เนี่ยตำนานก็มีแล้วเนี่ย มี 3 ตัว <laughs> คันโตนาเปเล่ แล้วก็ไลกาด แล้วก็วันเดอร์ซาเจอราร์ดอะไรเงี้ย ก็ถ้าได้แอชลีโคมาก็ผมจะซื้อโคซ้ายแล้วก็กาก้านะครับ กลางลุกเป็นบราซิลนะครับ เราก็จะขาด 1 2 3 4 ตัวนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นคาฟูได้นะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กนะครับ มันจะราคาแพงมากนะครับ สำหรับเซนเตอร์เนาะ
For old time's sake.
ก็คลิปนี้นะน่าจะมีวันนี้ครับ ก็ให้ดูตลาดที่มันวุ่นวายและคึกคักมากนะครับ ใครตัวไหนขายได้ก็ลองขายดูนะครับ มันจะมีเวลารีอยู่นะก็ไปหาดูกันได้นะครับผม โกนาเต้ก็ขายได้นะครับ ของผมซื้อมาตัวหนึ่งตอนนี้แดงละ แต่ก็คนน่าจะซื้อมาขายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ายังไม่เยอะเนาะก็สำหรับคลิปนี้ น่าจะมีแค่นี้ครับคุณที่รับชมติดตาม ต่อในคลิปหน้าครับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมบ๊ายบายจ้า ขายเนี่ย ขายเนี่ยฮาคิมิ
Some of the old songs.